กำลังจะถึงสถานีราชดำริ ยิ่งถามเปิ้ลนะ ถามเฮีย ฮู้จักก่อ
ไปลงสถานีไหนครับ
พิโลก พิโลก
พิโลกโป้ง นี่ หวาย
ขึ้นตลอด เสมผิดตลอด ครับผม สวัสดีครับ ทริปนี้นะครับ ผมเดินทางมากับทีมงานนะครับ เดินทางเข้ามากทม. นะครับ เพื่อมาแอ่วนะครับ วันนี้จุดแรกที่เราจะเข้ามานะครับ นี่ก็คือวัดยานนาวานะครับ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวกับทีมงาน จะเอาบุญไปฝาก FC ตวย หลังจากที่เราเดินทางมากราบไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ไป เดินทางกันเลยครับ แต่จุดมันสตาร์ทตั้ง ไป ครับ เดินไวๆ หน่อย ครับ ตอนนี้รอซื้อตั๋วนะครับ เพื่อไปสยาม เจ็ดคนครับ ตรงสยามครับ
สยามเจ็ดใบนะคะ
ครับ
280
เรียบร้อยครับ เดินทางมุ่งหน้าไปสยามต่อเลย ต่อเลยครับ
Passengers, please queue up in the zone. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
这样我去。 ใช่ ทราบเลย อ้วนเหรอ นี่ไปหนาวแล้วป่ะ ครับผม นี่บรรยากาศบนรถไฟฟ้านะครับ เพื่อเดินทางมุ่งหน้าไปสู่สยามครับ เป็นแหล่งตี้วัยรุ่น กทม. ชุมนุม วันนี้ผมกับลุงชัยจะไปเก็บบรรยากาศมาฝาก FC บ้านเฮานะครับ ตี้บ่ได้มา ตี้อยากหันนะครับ เมืองหลวงของประเทศไทยเป็นอย่างไรครับ วันนี้ผมมาเก็บภาพและบรรยากาศไปฝาก FC ทุกท่านครับผม ลุงชัยแปลงหน้าให้เหมือนงามสักหน่อย นี่ยังบ่ถึงนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงสถานีราชดำริ ยิงถามเปิ้นนะ ถามเฮีย ฮู้จักก่อ
ไปลงสถานีไหนครับ
พิโลก พิโลก
พิโลกโป้ ยิง หวาย
ขึ้นตลอด เสมผิดตลอด ครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับ เหมือนผมไปอยู่ฮิโรชิมาเลยครับ ประเทศญี่ปุ่น บรรยากาศคล้ายๆ กัน คล้ายๆ กับบรรยากาศ
ฮิโรชิมา ห่า นี่ประเทศไทย ฮิโรชิมา ญี่ปุ่นปุ้น ควาย
ไปแล้ว เออ
ให้อย่ามาใก้
ใส่อารมณ์เห็นละ
ยังได้หมดเตื้อ
อาจืบครับผม มาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ผมอยู่ที่นี่เลยครับ สยามพารากอน จุดศูนย์รวมของวัยรุ่นภาคกลาง วัยรุ่นทุกจังหวัดนะครับ เดินทางเข้ามาใน กทม. ต้องมาแอ่วที่นี่ครับ และผมก็เป็นวัยรุ่นเหล่านั้นเหมือนกัน ผมเดินทางมาจากเชียงใหม่ วันนี้มายืนจุดๆ นี้มาเตียวแอ่ว เพราะว่าผมกับลุงชัยเป็นวัยรุ่นอย่างครับ
วัยรุ่นลาวา
วัยรุ่นลาวา เนาะ วันนี้มาเตียวแอ่ว มาเอาบรรยากาศไปฝากหื้อป้อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามเฮา ไป ไปลุยกันเลย ไป ลุย พอมาถึงตี้แล้วเข้าไปแอ่วปะ หลุยส์วิตตองเนี่ย เข้าไปแอ่วบ่ นี่ผ่อแบรนด์มันนะกะ สตางค์ยังมีก่อ
มีห้าอย่าง ตังค์สักบาท เข้าไปผ่อ
ถ้าคนได้เอาบ่ บ่มีสตางค์แล้วคิงไปเข้าร้านเปิ้นได้ไง มันต้องมีสตางค์อะ
มี มีมานัก
เออ อันกา คิงมันมาวอกนี่หว่า ผ่อนี่แหละ คิงยังบ่ผ่อแฮ คิงผ่อแฮนี่ อี้กะเอากำถุงนี่ตวย ข้างไหน บ่ผ่ออะ ผ่อแหละ อย่า อย่า เออ เดี๋ยว นี่
ไป โอ้โห หาตัวลั่น ไป ลั่นนะควับ
เนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บสตางค์นะ มาซื้อให้ลุงเลย นี่ ผมจะเก็บตังค์มาซื้อให้ลุง
เออ
ถ้าลุงบ่ต๋ายเหียก่อนเนอะ
เออ
ลุงได้ใส่แน่ อันนี้ถ้าเฮาลงเล่นนี่เปิ้นจะเดือดก่อวะ
โดนยับแน่นอนอ้ายเสม
มันเป๋นหยัง
คิงผ่อเปิ้นเขินเจื้อกเกิ่งไง เปิ้นห้ามลง
เออ เพราะคิงมาคนดังมันเป๋นหยัง
เออ
อะจื๊บครับผม นี่แหมจุด จุดนึ่งนะครับ ศูนย์รวมของวัยรุ่น
ครับ โอ้ คนเป๋นแสนนะครับ ผมเตียวยังแอ่วบ่ทั่วเลยครับ
คนนักเหลือปอยหลวงบ้านเฮาเนาะ
เออ นักขนาด
คนนักขนาดครับ ตอนนี้นะครับ
ครับ
สุดยอดนะครับ
ครับ
วัยรุ่น ผมเชื่อว่าวัยรุ่นนะครับ ทั่วทุกภาคนะครับ มารวมอยู่ ณ จุดนี้จุดเดียวนะครับ
ครับ
โอ้ สุดยอด ไปกันต่อเลยครับ
ครับ ไปเลย
รถนักขนาดครับ ดูซ้ายขวา ด้านบนเป็นรถไฟฟ้า ไป สุดยอดครับ ดูฝั่งนี้ครับ